ต่อไปนะครับผมจะเชื่อมเป็นระบบเพาให้ดูนะครับว่ามันดียังไงนะครับเบื้องต้นปรับเป็นระบบเพานะครับ กระแสไฟมันก็จะขึ้นลงขึ้นลงนะครับ เดี๋ยวเราใช้เป็น สี่ ที นะครับก็คือ auto นะครับ ถ้าเราใช้เป็น สี่ ที อ่าให้เราปรับ Start Amp กับ Welding เท่ากันนะครับ โอเคความถี่ ความถี่นะครับความถี่เดี๋ยวเราก็จะเซตให้เข้ากับตัวเรานะครับ เบื้องต้นเราจะ test เป็นสแตนเลสเป็นระบบเพานะครับใช้เป็น สี่ ที นะครับแล้วก็ใช้ระบบเพานะครับความถี่เดี๋ยวผมก็จะเซต ตัวนี้ความถี่นะครับถี่มากถี่น้อยนะครับ step ความกว้างนะครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวก็จะลอง เชื่อมดูนะครับ นี่คือ step เพานะครับ โอเคต่อไปเราจะเชื่อมแบบเพาอลูมิเนียมนะครับเพาอลูมิเนียมเราก็ปรับเป็น เอ ซี นะครับอ่าแล้วก็เซตเหมือนเดิมนะครับต้องการ step แบบไหนนะครับ โอเค โอเคนะครับสังเกตแนวมันจะเท่ากันนะครับ เขานะครับลองฝึกเล่นดูนะครับเครื่องมันทำงานได้นะครับมันก็จะทำงานให้เราได้ดีขึ้นนะครับ อ่าโอเคนี่คืออลูมิเนียมเพานะครับนี่สแตนเลสเพานะครับ โอเค